ถ้าเป็นเทรดเดอร์อยากมีกำไรวันละ1,000 บาททำได้มั้ยคะ
ทำได้ค่ะ ทีนี้ทำได้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่เรื่องของขนาดของพอร์ตเราด้วยเนาะเพราะว่าการที่เราจะได้กำไรเนี่ยสิ่งที่มันจะแปรผันก็คือขนาดของ lot size ขนาดของ lot size เนี่ยมันก็ต้องมาจากขนาดพอร์ตของเราด้วยก็คือบัญชีเทรดนั่นแหละเงินในบัญชีเทรดของเรามีเท่าไหร่ แล้วใช้การ money management หารระยะ stop loss ระยะ TP แล้วก็เราจะได้ขนาดของ lot size ที่มันเหมาะสมกับ money management ของพอร์ตเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้วันละพันสามารถทำได้ แต่ก็ต้องมาดูขนาดพอร์ตด้วย ถ้าเกิดว่าพอร์ตเราเล็ก แล้วเราอยากได้วันละพันเราอาจจะต้องวางแผนให้แม่นมากขึ้น อาจจะเหนื่อยมากขึ้นพี่พูดง่ายๆแบบนี้ มีพอร์ต 100 เหรียญอยากได้วันละพันคุณต้องใช้ขนาดหลอตเท่าไหร่ ถ้าใช้ขนาดหลอตใหญ่แน่นอนเสี่ยงกับพอร์ต ถ้าใช้ขนาดหลอตเล็กคือคุณได้เต็มที่เนี่ย 0.01 แน่นอนค่ะ เราต้องได้ระยะกำไรที่คุ้มค่าด้วย คุณถึงจะได้วันละ1,000 บาท 1,000 บาทก็คือประมาณ 30 เหรียญ 0.01 คูณ 100 จุดจะได้ 1 เหรียญ ถ้าเราอยากได้ 30 เหรียญมันก็ต้องอยู่ที่ประมาณ 3,000 จุด 3,000 จุดอาจจะยาก ถ้าเราใช้หลอด 0.1 เราก็ใช้ระยะจุดแค่ 300 จุดก็ได้ 30 เหรียญแล้ว นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องมีขนาดพอร์ตอย่างน้อย 1,000 เหรียญขึ้นไป คุณถึงจะเทรดแบบง่ายๆ สบายใจใช้แค่ 0.1 วิ่งไป 300 จุดได้ 30 เหรียญแล้วจบงานเลยแบบนี้ค่ะ